สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน Good morning, everybody. This is Thailand map. Thailand is my country and I live there. So welcome back to my channel, the channel which is sharing about my English experience to everyone, especially for the beginner who practice about English. And I hope that you will enjoy with my video. ครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ ในช่วงของนายหล้าพา Speak English นะครับสำหรับวันนี้ก็จะพูดถึงในลักษณะของคำถามที่เป็นเรียกว่าเป็นประโยคคำถามนะเป็น interrogative sentence นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูนะครับว่าประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what นะครับ ก็จะมียังไงบ้างเนี่ยเราไปดูเหตุการณ์ก่อนนะครับ เชิญเลยครับ Hey bro, what are you doing?
ผมกำลังสอยมะม่วงอยู่ครับ
อ๋ออยากกินมะม่วงว่างั้น
ครับ
เอองั้นต้องพูดภาษาอังกฤษก่อนนิดหนึ่งเดี๋ยวจะได้กินมะม่วง
แล้วถ้าสอยมะม่วงในภาษาอังกฤษต้องพูดว่าไงเหรอครับ
อ๋อได้เดี๋ยวสอนให้ I'm taking mango.
I'm taking mango.
หรือบางทีอาจจะเป็น I'm taking mangoes.
I'm taking mangoes.
อือฮึยังไงก็ได้นะ ถ้าเป็นมะม่วงหลาย ๆ ลูกจะเป็น mangoes นะครับ
ครับ
อีกรอบหนึ่งนี้
I'm taking mangoes.
Oh, very good. โอเคพูดเสร็จแล้ว เดี๋ยวล่าใส่ให้
โอเคครับ
ไม่มีปัญหา โอเคลูก
เอาสองลูกครับ
เย่หนึ่งเฮ้ยชุบโอเค เรียบร้อย อืม